สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พี่น้องเกษตรกรครับ ผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกรรม ผู้ที่รักในการทำไร่ทำสวน วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน สมภาคชูโชติมาคู่กับหญิงเกษตร รองทิตาลีหอมจันทร์ เดินทางมายังจังหวัดชุมพร เพื่อจะมาเรียนรู้ว่า ผู้ที่เป็นเกษตรกรนั้น เขาจะพลิกฟื้นจากการที่สวนของเขานั้นนะครับ ต้นไม้นั้นใบก็ไม่มีต้นก็โทรมแต่สามารถที่จะใช้เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานในการช่วยในการปรับปรุง และที่สำคัญสวนนี้นะครับ เป็นสวนของพี่ณรงค์ศักดิ์เรียบร้อย เขานั้นบอกว่ามีอายุต้นทุเรียน ห้าสิบ ปี ก็ไม่เคยได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้เราไปพบกับผู้จัดการและผู้ที่นำผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานมาใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสวนแห่งนี้ครับ พบกับพี่ปีดาครับ สวัสดีครับนี่และอีกท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ภูดิต
พี่ภูดิต
ปฐมพรหมาครับ
สวัสดีครับโอ้โห นี่คือสองท่าน
ครับ
พี่ปีดามีชื่อจริงนามสกุลจริงสกุลจริงว่า
ปรีดาไพรพิมุกครับ
ครับผม
ครับ
ภูดิตปฐมพรหมาครับ
ปฐมพรหมา เมื่ออย่างนี้เมื่อตอนต้นครับ ท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ต้นหลังที่อยู่เบื้องหลังของผมทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับ ก็คือต้นทุเรียนพันหมอนทอง ซึ่งมีอายุเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ต้นนี้อยู่ห้าปีกว่าครับผม ย่างหกปี
ย่างหกปี
ครับ
และเป็นต้นไม้ต้น
ต้นที่เทสครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับผม
ที่นำผลิตภัณฑ์คู่หู
คู่หูมาใช้ในสวนครับผม
มาใช้ ตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับ
ตอนนั้นมันไม่สวยครับ ใบมันก็ไม่ค่อยสวยครับ แล้วก็ต้นข้างหลังนู้นเป็นต้นที่อายุเยอะรุ่นแรกๆนะครับผม ไม่สวยเลยครับ ไม่มีใบเลย
คำว่า
เหมือนกับจะตายครับผมตอนนั้น
ไม่สวยไม่มีใบเหมือนกำลังจะตาย
ครับ ครับ ครับ
การเขาเรียกว่ากำลังจะตายของต้นทุเรียนเนี่ยมันคือยังไงครับ
ก็คือใบมันเริ่มหายไปหมดนะครับ ใบมันร่วงครับ
ใบ ร่วงหมดเลย
ครับ
และเปลือกลำต้นล่ะครับ
เปลือกลำต้นก็เริ่มจะแตกเริ่มจะไม่สวยอะครับผม เป็นสัญญาณที่บอกว่ามันเริ่มจะไม่ดีแล้ว
ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว
ครับผม
เราเตรียมปลูกต้นใหม่ได้เลย
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับผม
ก็ทำทำให้ผลผลิตอื่นไม่งอกงามมา
ใช่ครับผม
แล้วตอนนั้นที่พี่ปรีดาเข้ามาดูแลเนี่ยนี่เป็นสวนของพี่ปรีดาเองเปล่าครับ
เป็นของพี่ชายครับ
พี่ชายคือพี่ณรงค์ศักดิ์
พี่ณรงค์ศักดิ์เรียบร้อย
ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็ไปมัวแต่ดูแลรักษาตัวเองใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้ดูแลสวนเลย
ไม่ได้ดูแลครับ
ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้
ก่อนหน้านี้ก็มีคนทำนะครับ เป็นพี่สาว แต่ว่าไม่ได้ผลนะครับ
คำว่าทำของพี่สาวตอนนั้นยังไงครับ
ก็คือใช้สูตรทั่วไปตามท้องตลาดนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาฉีดสาร
ก็เอามาฉีดสารบ้างอะไรบ้างเร่งเพื่อให้มันออกลูกครับผม
ในการเร่งลูก
ทุกปีทุกปีแต่มันก็ไม่ได้ผลผลิตที่
อืม
ที่พอจะได้อะครับมันไม่ได้เลยลงทุนไปสามแสนเก็บมาก็สามแสนต้นๆหรือสามแสนกว่าๆนิดๆซึ่งมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายครับผมครับผม
อืม อืมอืม
ผมถามตรงนี้ต่อ
ครับ
มันมีต้นที่อายุเท่าไหร่บ้างครับในสวนแห่งนี้
ในสวนแห่งนี้ก็จะมีต้นที่อายุประมาณห้าสิบปี
อืม
อยู่ประมาณสักยี่สิบต้นครับอายุอื่นก็อันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นห้าปีย่างหกปี
ครับ
ห้าปี
ข้างหน้านี้ครับถ้ารวมๆแล้วนะครับทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อยต้นได้ต้น
สองร้อย
สองร้อยต้น
เล็กด้วยครับครับ
ต้นอ่า
สองร้อย
ครับ
ผมมาอย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่คำว่าอายุห้าสิบปี
ครับ ครับ
ผมอยากรู้จังเลยว่าทุเรียนห้าสิบปีเนี่ยโดยทั่วไปการให้ผลผลิตของมันเนี่ยมันให้ผลยังไงครับ
ถ้าอายุเยอะๆเนี่ยหนึ่งลูกจะโตนะครับ
ครับ
แล้วก็จะลูกเยอะประมาณเป็นร้อยลูกครับ
ร้อยลูก
ร้อยลูกขึ้น
ครับเป็นร้อยลูกขึ้นนะครับ
ร้อยลูกขึ้นไป
ในหนึ่ง
ร้อยลูกขึ้น
อืม
ต้นนะครับ
ครับหนึ่งต้น
ใช่ค่ะ
ถ้าหนึ่งต้นร้อยลูกขึ้นไปลูกใหญ่ถูกไหมครับ
สมบูรณ์เต็มๆครับ
ลูกใหญ่ก็ สามสี่ กิโล โอ้โหต้นหนึ่งก็เ
เป็นแสน
เป็นแสนเป็นแสนครับเป็นแสนถ้าเป็น
ป็นแสนสิครับ ยี่สิบต้นต้นก็เป็นแสนเอามาได้เงินเกือบสองล้านถ้ายี่สิบต้น
ถ้ายี่สิบต้นถ้ามันออกแบบนั้น
ก็เงินเกือบสองล้าน
อืม
ก็อยู่ประมาณนั้นครับ
สองล้าน
ครับครับ
และถามพี่แบบเจาะเลยนะไอ้ห้าสิบปีเนี่ยยี่สิบต้นเนี่ยเคยได้สองล้านเนี่ยที่ผมว่าไหมต่อ
ครับ ไม่เคยเลยครับ
จริงเหรอครับ
ครับผม
ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกแสนกว่าครับแต่นานมาแล้วนะครับหกแสนกว่านี้
นาน
เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณสักสิบปีได้ประมาณสิบปีครับ
ครับ เข่าแทบทรุดครับผม
ครับสิบปี
ต้นก็ใหญ่
ครับ
ทำไมใจมันไม่ถึงที่จะออกลูกออกดอกให้ผลผลิตเราอย่างนั้นเพราะอะไรเขาเขาดูแลยังไง
ได้ ก็ดูแลทั่วไปครับผมก็ใช้
แบบเดิมที่พี่พี่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทั่วไป
แทนที่ต้นยิ่งแก่แทนที่จะได้กำไรมาก
ครับ
กลับไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แถมต้นเริ่มตายลงตายลงครับ
อืม
ท่านท่านผู้ชมครับตามต่อนะครับหลังผมนี่พี่ปรีดาบอกแล้วนะครับว่าเป็นต้นที่อายุห้าเข้าสู่หกปี
ห้าปี หกปีครับ
หกปี
แล้วมาปรับปรุงต้นนี้
ครับ
เมื่อเดือนไหนอย่างไรครับ
ประมาณเดือนกรกฎาคมครับผม
กรกฎาคมปีหกสามตอนนั้นที่เข้ามาไอ้ต้นห้าปีหกปีเนี่ย ก็เหมือนที่พี่ว่าตอนแรกหรือเปล่า
ครับผมใช่ครับ
ไม่มีใบ
ไม่ค่อยสวยครับไม่ค่อยสวยครับ
ไม่สวย ใบก็ร่วง
ใบก็เล็กครับ
ตอนนี้ว่ามันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่เราปลูกอ่ะเช่นทุเรียนมีสองร้อยต้นใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือประมาณกี่ต้นที่ว่ามันมันอย่างเงี้ยที่มันเป็นมีแค่ต้นกับกิ่งใบไม่มีอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
โซมะต้น
ค่ะ
โทรม
โซมะ
โสม
โทรมเยอะครับผมโทรมโทรมก็
ค่ะ
ก็คือทั้งทั้งแปลงก็ว่า
เกือบทั้งแปลงอะครับผม
ทั้งแปลงว่าได้ฮะ
อ๋ออันนี้มันเกิดจากอะไรบ้างคะที่พี่คิดที่ว่าตาม
ที่ที่มา เกิดจาก
สาเหตุ
น่าจะเป็นหนึ่งดินนะครับผม
ค่ะ
อาจจะเป็นกรดเพราะส่วนมากก็จะใช้แต่สารเคมีกัน
ค่ะ อ๋อแล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือทำสารทุกปีเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะเมื่อก่อนอ๋อ
ครับครับ ทำสารใช่ครับ เพื่อเร่งให้มันได้ลูกให้มันได้ผลผลิต
อ๋อ
ก็กลายเป็นการลงทุนที่พูดง่ายๆว่าศูนย์เปล่าสักครึ่งต่อค่อนถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
กว่าจะได้มาหยิบเงินมาเหมือนกับ <laughs> ลงทุนศูนย์เปล่าจริงๆอ่ะ
ครับครับ
อืม
แล้วพี่เข้ามาแนะนำยังไง
อืม
เออ
ก็ผมก็เข้ามาช่วงนั้นก็มาแนะนำเห็นว่ามาเที่ยวบ้านพี่ชายก็เห็นทุเรียนโทรมเพราะผมก็ทำสวนทุเรียนแล้วผมจำหน่ายบูเพนด้วย
อืม
อ่าครับ
ครับผม ก็เลยมาแนะนำในการใช้ครั้งแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะทุเรียนเขาโตแล้ว
ครับ
พอตอนหลังก็เนี่ยได้ปีดามาทดลองเอาตรงโซนหน้านี้แหละ
อืม อืม
ครับ
ก็หลังจากทดลองไว้ประมาณเดือนแรกก็เริ่มมียอดแตกออกมา
ที่เดือนกรกฎา
อืม
ครับผม
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ยอดออกมาต่อเนื่องต่อเนื่อง จนว่าเห็นสภาพนี้ฮะภายในหกเดือนก็ออกดอกไปให้
อืม อืม
นี่
ครับ
กรกฎาจนถึงเดือนกุมภานะครับวันนี้เป็นวันมาฆะด้วย
ครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นตามข้างหลังเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ตอนนั้นพี่เข้ามาพี่ก็แนะนำพี่ปิดาพี่ปิดาเชื่อไหมครับ
ครับผม
ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อนะครับผมแต่ว่าในสวนมันไม่ค่อยสวยอยู่แล้วถ้ามันดีเราก็ได้ใช้ต่อเนื่องถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาใหม่
ก็ถือเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ใช่ครับครับ
ก็คุยกันไป
ลองก่อน
ครับ
ลองก่อนต้องลองก่อนครับ
คือลองยังไงครับเอา แบบเอาเฉพาะต้นนี้ก่อนไหมหรือว่าเอาทั้งสวนเลย
อ๋อลองเฉพาะล็อกครับผมผมจะ
พี่
ในโซนตรงนี้ที่ผูกเชือกไว้นะฮะ
แบ่งครับโซนตรงเนี้ยที่ผูกเชือกนี่เนี่ย
ผูกเชือกไว้
จะ
อ๋อที่ผูก
ทั้งหมดเนี่ย
มีเชือกผูก
เขาจะมีอามี
เชือกไว้
ไว้ครับ
ครับ
ผูกเชือกเป็นสัญลักษณ์
ครับทำทำสัญสัญลักษณ์ไว้ครับ
ครับเพราะมันโซมมาก
ปกติเนี่ยจะมีตรงนู้นจะเป็นที่ที่ผสมยาอยู่รถบังอยู่นะครับ
ครับอ๋อ
อ่า มันจะเป็นท่อใหญ่ที่ใช้ทีหนึ่งก็ จำนวนมากแต่ว่าของเราใช้ถังสองร้อยลิตรเพื่อฉีด เทส
ทดลองไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทดลองไปประมาณสักยี่สิบกว่าต้นนะครับ
ยี่สิบ กว่าต้น
ต้นโทรมๆนะครับ
ยี่สิบกว่าต้นนี่มีอายุเท่าไหร่บ้างครับเดี๋ยวว่า
ครับ ก็มีต้นใหญ่ๆโทรมๆแบบนี้นี่นี่นี่
ต้น
โซนเนี้ย
อันนั้นก็ต้นห้าสิบปีก็มีด้วย
ห้าสิบปีใช่ครับผม
ต้นห้าสิบปีก็มีด้วยอยู่ใน
ครับจากเกือบตายก็ฟื้นครับ
อืม อืม
ไม่ตายนะครับสองต้นนั้นไม่ตายและต้นข้างหลังนี้ก็ไม่ตายแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ใบเริ่มช่วงล่างสวยแต่ว่าข้างบนก็ยังยังใบเก่ายังไม่สลัด
อ๋
อ๋อ
อ่าอ่า
อ
อ่า
ก็ถือว่าได้ถือว่าทำการทดลอง
ครับ
ครับผม
แบบเชิงแบบว่าเพื่อให้รู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เห็นผลด้วยตัวเองเ
ใช่ครับ
ช่วงทดลอง
พราะถ้าทำสเปซสปาจะไม่รู้
ช่วงทดลองใช้มาสามชุดพอหลังจากนั้นซื้อมาเป็นโปรเป็นโปร
สามชุด ครับ
อืม
อ๋อเลยครับผม
ครับผมครับ
อืม
ช่วงทดลองสามชุด
เห็นผลตอนแรกเลยที่เอาไปใช้อะแล้วมันเห็นผล
ครับ
โซนตรงนู้นอ่ะมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับต้นเล็กแบบเนี้ย
ครับ
คือไว้ลูกได้สามสิบกว่าลูก
อืม
สามสิบแปดลูกครับ
หลังจากที่ฟื้นฮะ
สามสิบแปดหลังจากฟื้นอา
หลังจากฟื้น ครับ ก็ใช้ตัวนี้ลองไปฉีดดูแล้วต้นระดับเนี้ย
อืม
ลองไปฉีดดูก็เลยมันฟื้นแล้วมันติดลูกแล้วมันอยู่ได้
อืม
แล้วเก็บลูกแล้วมันก็ยังไม่โทรม
อ๋อ
หมายถึงของฤดู
ก็เลยก็เลย
ฤ ฤดูนี้เลยใช่ไหมคะ ที่เก็บลูกไป
ของฤดูที่ผ่านมาที่ผ่านมา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ฤดูนี้ก็ออกลูกออกดอกเต็มแบบเนี้ยครับออกดอกเต็มแล้วนะ
อืมครับ
ครับครับก็เลยก็เลยใช้ทั้งหมดเลยครับ
อืม โอ้ตอนนี้เราใช้ทั้งหมดสวนแล้วยังครับ
ทั้งหมดแล้ว
หมดสวนแล้ว
ใช้ทั้งหมดแล้วครับครับ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วครับ
ตอนมั่นใจครั้งแรกนั้น กี่วันครับถึงมั่นใจ
ตอนนั้นก็
ตั้งแต่ในเดือนกรกฎานะหก
เดือนนะครับห้าเดือนหกเดือน
ห้าเดือนหกเดือนถึงมั่นใจมากเลย
ครับครับ
ถึงเล่นทั้งสวนเลย
เล่นทั้งสวนเลยรอบใหม่นี้ก็เล่นทั้งสวนเลยครับ
เล่นทั้งสวนเลย
ครับ
โอ้โหนี่ความมั่นใจและพี่ตอนนี้เห็นดอกเห็นดวงมันเป็นยังไงบ้างพี่ปิดา
ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็คือจากก่อนหน้านี้มันไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นดอกอะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ออกเต็มหมดเกือบทุก ออกเยอะเลยครับที่เห็นนี่ครับออกเยอะ
หมายว่าทุกกิ่ง
เกือบทุกกิ่งเลยครับผม
และในกิ่งนั้นยาวไปถึงยอดเลยงี้เลยฮะ
ครับผม
โอ้โหไปถึงปลายกิ่งเลยว่างั้นเถอะ
โน่นนะ ครับผม
นี่ต้องแต่งเอาเยอะ
ต้องแต่งต้องแต่งออกครับเนี่ย
ต้องแต่งออกอีก
ครับครับ
และพี่คิดจะแต่งออกแบบประเภทแบบมีทดลองอีกไหมว่าเราไม่แต่งดูสักต้นหนึ่งมีไหมเออ
ค่ะ อ่า
ก็คาดว่าอย่างนั้นว่าจะไม่แต่งสักต้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ต้องแต่งเพราะว่า
สักต้นหนึ่ง ต้องแต่ง
ทุเรียนมันยังเล็ก
อืม
นะครับห้าปีกว่านี้มัน
อืม
อืม
ก็คืออายุมันยังน้อยก็เลยว่าจะให้เลี้ยงสัก
ยังน้อย
ต้นหนึ่งประมาณสักสิบลูกอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
ให้ประมาณสักหกหกปีแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
ครับผมปีหน้าก็เต็มที่
ให้มันหนุ่มหนุ่มแน่นเต็มที่หน่อยสาวเต็มที่หน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ได้มาเห็น
ครับ
นะครับมาเห็นว่ามันสามารถฟื้นจากใบที่มันไม่มีต้นที่มันโทรมกำลังจะตายเผอิญโชคดีมากเลย
ค่ะ
มีเรียกว่าที่ปรึกษาด้านการเกษตร
ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ให้เกษตรกรได้ใช้คู่หู
ค่ะ
ก็มาแนะนำพี่ปรีดา
ครับผม
ถ้าทุเรียนไม่สมบูรณ์เนี่ยถ้าเราเก็บผลผลิตแล้วอ่ะก็คือต้นมันก็จะโทรมใช่ไหมคะอ๋อมันก็อาจจะมีปัญหาที่เขาเรียกเหมือนทิ้งกิ่งทิ้งยอดอะไรของเขาก็ไม่รู้นะอย่างนั้นก็คือใบมันก็จะเหี่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะร่วงอ๋อ
ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ครับ ใบมันจะร่วงครับ ครับ
แล้วพอโดนแดดช่วงประมาณสักบ่ายๆคล้อยไปแล้วมันก็จะเหมือนกับมันหลับอ่ะแต่ที่นี่เป็นไหมคะตั้งแต่ใช้คู่หู
นี่เริ่มเริ่มจะสู้แสงด้วย
เริ่มสู้แสงแล้วครับตอนนี้
อ่าอ๋อ
สู้แสงแล้ว
ครับใบ
ใบเป็นไงครับ
นี่ช่วง
มันเริ่ม
ใบเป็นไง
เวลานี้ก็
เริ่มใหญ่ขึ้นครับ
เริ่มบ่ายสองก็ยังไม่ยังไม่นอน
ใบเริ่มใหญ่ขึ้นครับ
ค่ะ
ใบใหญ่ขึ้น
อืม
ครับ
แล้วความมันเป็นไงครับมันมัน
มันแววขึ้นครับ
มันแววขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
หนาหนาไหมครับหนาไหม
หนาครับใบหนาครับใบเริ่มหนาขึ้น
หนาขึ้น มันแวว
ค่ะ
หนา
เมื่อกี้ดูใต้ใบก็สวยนะคะใต้ใต้ใบ
ครับ ครับ
เนี่ยดูจากใต้ต้นเรานี่ก็รู้นะครับ
ก็สวย อืมอืม
ครับ
แค่แหงนเข้าไปดูก็รู้เลยนะครับเนี่ยแล้วตอนนั้นพี่มาเนี่ย
ครับ
ผมรู้แล้วพี่มีความเชื่อ แต่วิธีปฏิบัติของพี่ทำอย่างไรครับขั้นตอนการใช้อะฮะ
วิธีใช้
วิธีใช้นะครับ ก็คือเอาไคโตซานนะครับ ผสมกับน้ำถังสองร้อยลิตรก็จะใส่ที่สองร้อยซีซี ครับแล้วก็ส่วน เวอร์เพนก็ใช้ อ่ายี่สิบช้อนครับ
อื
ยี่สิบช้อน
ยี่สิบ
สิบ
ม
ช้อนเล็กนี่ครับเล็ก
ช้อนเนี่ยฮะ
ที่ช้อนเล็กเนี่ยฮะ
ค่ะยี่สิบช้อนเล็ก
ครับช้อนเล็ก
โอ้โหน้ำสองร้อย
ครับ
กรณีที่ใช้ที่ใช้
น้ำ
น้ำ
แค่ถังเดียวไง
ถังเดียว
ทั้งเดียวอ๋อ
ถังเดียว ถังสองลิตร
สองร้อยลิตรครับผม
แล้วใช้
แล้วฉีดพ่นอ่า ต่อครั้งอะคะกี่วันครั้งกี่วันครั้งคะ
เจ็ดวันครับเจ็ดวันไม่เกินสิบวันครับผม
อ๋อ ไม่เกินสิบวันอืม
ครับ
และต่อเนื่องกันมาตลอดเลย
ต่อเนื่องมาตลอดครับผม
ในระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมาเนี้ย
ครับผม
ตอนเนี้ยผมถามว่า มีคนน่ะเข้ามาดูบ้างไหม
มีครับตอนนี้ก็มีเข้ามาดูแต่
หมายว่าเขาเคยเห็นนะเขาผ่านไปผ่านมาเขามีแวะเข้ามาถามไหม
ใช่ครับ
เริ่มถามครับว่าใช้อะไรตอนนี้ก็คือถ้าใครมาก็จะบอกให้ไปดูที่ ถัง ข้างถังจะวางขวดวาง
อ๋อ
เนี่ย
วางซองนี้ไว้
ครับวางขวดวางซองไว้
ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไม่ได้กบ
ไม่ได้ทิ้งครับ
ไม่ได้ฝัง <laughs> วางไว้
วาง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 ตั้งไว้
อ๋อ
เวลาใครไปใครมาก็ให้ไป
เออ
ก็ไปดูเอาเอง
ดูครับ ใช่ครับ
ถ้าเราไปพูดก็เหมือนไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับ
บอกอย่ามาหลอกกันเลยมันก็คงใช้เคมีเหมือนเดิมนั่นแหละถูกไหม
อ่าใช่ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวไว้เราเอาเอาป้ายมาปักดีกว่าว่าแปลงนี้ใช้คู่หูเราดีกว่า
ครับ
<laughs>
จะได้ไม่ต้องแบบยืนยันไปเลยจากบริษัทเลยอันนี้จะดีกว่านะ
ดีที่สุดครับ
อืม
หนูว่า
พี่ปรีดาครับผมถามนิดเดียว
ครับ ครับ
ตัวพี่ปรีดาเวลามาทำให้กับญาติซึ่งคือพี่ณรงค์ศักดิ์
ครับ
พี่ณรงค์ศักดิ์อะ เขาเขาพูดกับพี่ยังไง
ก็ ลองทำถ้ามันดีเราก็จะใช้กันต่อเนื่อง
ครับ
อืม
ครับ
แล้วตอนนี้เขาเห็นแล้วยังเขาออกเดินมาดูหรือยังครับ
เขาเห็นแล้วครับ
แล้วเขาว่าไงครับ
เขาโอเคยินดีที่จะใช้ต่อเนื่องเลย
อ๋อเหรอครับ
ครับใช้ต่อเนื่อง
ใช้ไปหลายลังแล้ว
ตอนนี้
หลาย
ใช้ไปแล้ว
มีตอนนี้
หลายลังแล้ว
ตอนนี้ก็
ก็ออกดอกแล้วเนาะตอนนี้ออกดอกแล้วด้วย
อ๋อ
ครับ
ดอกก็ดกอยู่
ออกดอกแล้วก็ดกแล้วก็ใบก็
อืม
ดีขึ้นมากอะครับ
โอ้โห
เท่าที่เท่าที่เห็นผ่านไปผ่านมานี่ มีแต่คนถามครับ
อืม
ครับ
ครับ
เรื่องของพวกแมลง
เออ
พวกโรคพืชอะค่ะ
อ่าฮะ
โรคพืชก็ใช้ปกติครับผสม
ว่าอ่าว่าเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่ามันมันมีน้อยลงมันมีมากขึ้นหรือมันยังไง
เอ่อมันก็ตอนนี้มันก็ยังมีนะครับผมแต่ว่าน้อยลงครับ
ค่ะ
เราไปใช้ยังไงครับเวลาที่เราแยกกันใช้เลยครับพวกเกี่ยวกับแมลงอะ
ผสมร่วมเลยครับผม
ผสมได้เลย
ผสมได้เลยเหรอฮะ
อ๋อ
ครับผสมร่วมได้เลยครับ
ครับผสมได้เลย
อ๋อค่ะ
ครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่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 ได้มีอะไรต่อกันนะฮะ
แต่ก็ต้อง
ไม่
ครับ
เสริมกัน
ก็ต้องปิดจมูก
ปิด
ใช่ครับ
ปิด
ครับครับ
จมูกด้วย
ใช่ค่ะ
แต่เวลาฉีดก็ต้องปิดจมูกครับถ้าโซนนี้
ใช่แล้วปุ๋ยทางดินล่ะคะพี่ใช้ยังไงใช้
ทางดินก็ใส่ปกติอยู่ครับ
ยังใส่เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่จะเน้นเน้นเน้นชีวภาพแล้ว
อ่าในช่วงการฟื้นฟู
เน้นชีวภาพแล้วครับตอนนี้เน้นชีวภาพ
อ่าในชีวภาพ ช่วงการฟื้นต้นก็ยังไม่อยากลดอะไรไงใส่ใส่ไปก่อน
ใช่ครับ ครับ
ใช่ครับ
อ่า
เพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของการปรับปรุงการฟื้นฟูนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะฟื้นฟู
ครับ
นี่ก็เป็นแนวแนวทางนะครับว่า
เพราะ ครับ
พี่น้องเกษตรกรครับ หลายท่านวันนี้ประเด็นหลักก็คือว่าการปรับปรุงต้นโทรม
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ครับ
ความหมดหวังที่ท่านปลูกมาหลายปีบางคนคิดจะตัดทิ้ง บางคนก็ปล่อยไปให้มันตายแห้งไป วันนี้ครับการเกษตรไม่ใช่เรื่องของความยถากรรมไม่ใช่เรื่องของกรรมเก่า แต่มันเป็นกรรมใหม่ที่ท่านจะสร้างให้กับต้นไม้ให้เขาได้รับผลกรรมที่เรียกว่าเป็นกรรมการบำรุงใหม่ยุคใหม่ที่เข้าไปถึงแล้วสามารถตรวจสอบได้ รู้ได้
ครับ
กี่วันครับรู้ได้เลยตั้งแต่กี่วันแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไปเอาอย่างนี้ดีกว่าระยะเวลาแบบสั้นสุดอะ
สั้นสุดก็ ฉีดสองรอบ รอบที่สามครับเห็นผล
รอบที่สาม
อืม
รอบที่สามก็เริ่มใบเริ่มแตกเริ่ม
ใบเริ่มแตกฮะ
เพราะ
เริ่มออกมา
ออกใบอ่อน
มันไม่มีใบเลยอะ
ครับ
แต่ก่อนมีแต่
อาจารย์เออ
อ่า
ต้นกับ
มีแต่ต้น
ครับ
อ่าแขนงใน
อ่ะมันต้องใช้เวลาใช่อ่า
แขนงในที่โทรมๆ
อ๋อ
ครับ
เดือนหนึ่งรู้เรื่อง
ประมาณเดือนหนึ่งรู้
รู้เรื่อง
ครับเดือน
เรื่อง
ถูกไหมครับ
ครับผม
รู้เรื่อง
รู้เรื่องดังนั้น ท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับไอ้กรรมเก่ามันจะเป็นอย่างไรไม่ต้องกลัวเสริมกรรมใหม่เข้าไปสร้างกรรมใหม่ให้มันมีความสุข
โอ้เรื่องเรื่องแตกใบอ่อนอ่ะแอมอยากรู้มากเลยตอนที่พี่เก็บเกี่ยวไปที่แล้วมันจะมีการรัดอ่อนใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
อ่าอันนี้ที่ของพี่ก็เป็นไหมสวนที่นี่ก็เป็นไหมคะ
เป็นครับ แต่ว่าแต่ว่าตอนปีที่แล้วมันมันไม่เยอะนะครับเพราะลองแค่ต้นที่โทรมๆ
อ๋อ อ๋อ
ครับ แต่
อืม
แล้วอย่าง
รัดอ่อนก็ไม่ร่วงนะครับ
ไม่ร่วงใช่ไหมคะ
ที่เป็นครับไม่ร่วงครับไม่ร่วง
อ๋อ
และต้นที่ต้นที่โทรมๆนะครับผมจะฉีดดินเน้นฉีดที่ดินด้วยครับ
ครับ
อ๋อบำรุงดินบำรุงรากด้วยใช่ไหม
ฉีดที่ดินแล้วก็ ครับผมพ่นรอบโคนต้นแล้วก็ขึ้น
อืม
ขึ้น
ควงเข้าไปข้างในนี่ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
และข้างนอกด้วย
ข้างนอกด้วยครับ
แต่ควงข้างในด้วย
แล้วก็ลงดิน
ครับ
รอบๆต้นด้วย
ครับแล้วเดี๋ยวมันก็ลงไปที่ดินครับ
รอบต้นด้วย อ่า
คน
อ๋อ
แต่
โทรมมาก
มันสเปรย์ลงดิน
สำคัญที่สุดก็คือต้นไหนที่โทรมมากจะฉีดที่ดินก่อนเลยครับ
อืมอืม
ช่วยดินก่อนครับ
ช่วยดินก่อนเพราะเมื่อกี้พี่
ครับ
อืม
เขาบอกไงว่ามีปัญหาที่ดินไงเขาใช้เคมีมานาน
ที่ดิน ครับ
กรด
กรดใช่ครับดินเป็นกรด
อ่าใช่
พี่พี่ลองบอกพี่น้องเกษตรกร ที่กำลังมีความทุกข์กับการที่ต้นของเขาเนี่ย
อืม
เจียนอยู่เจียนไปบ้างนะครับต้นบางครั้งอยู่ไปก็ อยู่ก็เหมือนตายนะครับไปก็ไปไม่รอดผลผลิตก็ไม่มีสามารถจะฟื้นฟูยังไงบอกความมั่นใจนี้ทั้งสองท่านเรียนเชิญครับ
ครับผม จากที่ผมใช้มานะครับผมต้นที่โทรมๆนะครับผมเน้นฉีดที่ดินก่อนนะครับฉีดที่ดินแล้วก็ฉีดเข้าทรงพุ่มและฉีดให้ทั่วนะครับฉีดให้ชุ่มกว่าต้นปกติสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็รอดูที่ต้นไม้ครับต้นไม้จะตอบเองครับ
อ่า
วันนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจแทนนะครับบางทีหลายๆคนมาแนะนำบอกว่า ใช้แล้วมันจะดีหรือ
อืม
เราไม่รู้หรอกครับ
อืม
แต่ถ้าเราฉีดไปแล้วต้นไม้มันจะบอกเราเองครับ
อืม
อ่ามันจะตอบเราเองครับ
อืม
นี่คือความมั่นใจคุณพี่ครับ
ครับ ครับ
ครับผมจากประสบการณ์ที่ไปแก้หลายสวนหลายที่หลายแปลงพร้อมต้องใช้ของสวนเองด้วยผมมั่นใจทุกอาการของทุเรียนผมสามารถแก้ได้ด้วยคู่หูครับ
อืม
นี่คือ นี่ถือว่าครบถ้วนเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่ขณะนี้เป็นการปรับปรุงสวนที่เสื่อมโทรม
ครับ ครับ
ครับ
ทำให้สวนที่เสื่อมโทรมต้นไม้ที่โทรมนั้นกลับมามีชีวิต
ครับ
พร้อมทั้งนอกจากต้นไม้มีชีวิตที่ มีคุณค่ามากขึ้นมีผลผลิตมากขึ้นเราเองผู้ที่เป็นเจ้าของสวนผู้เป็นผู้ดูแล
ครับ
ก็มีคุณภาพของชีวิตที่ดีขึ้น
ครับผม
ครับผม
วันนี้เรากำลังจะทำให้ทุกท่านนั้นนะครับ เปลี่ยนแปลงครับปรับปรุงคุณภาพชีวิตคุณภาพต้นไม้ ด้วยวิธีง่ายๆตามที่ท่านทั้งสอง
ครับ
ได้ให้ข้อคิดไปนะครับดังนั้นเราก็คงจะครบถ้วน
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการฟื้นฟูวันนี้ประเด็นหลักก็คือการฟื้นฟูต้นไม้ที่เสื่อมโทรมโดยเฉพาะต้นทุเรียนนะครับพันหมอนทอง
ก็ถ้าเรามีโอกาส
ครับ
เดี๋ยวเราก็กลับมาถ่ายตอนที่
ใช่
อ่าให้ผลผลิตแล้วอ่า
ใช่ครับ เพราะ
เกือบจะเก็บเกี่ยวนั่นแหละค่ะอาจารย์
จะเก็บเกี่ยวก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ไง
ครับ
อ่า
ผมก็จะมาขอทวงสักนิดนึง
อ๋อ <laughs>
ได้ครับ
ผมก็อยากไปเพิ่มคุณครับคุณภาพ
ยินดีเลยครับ
อ๋อ
ชีวิตผมเหมือนกันท่านรองครับดังนั้นเพื่อให้ท่านทั้งหลายนะครับได้มีกำลังใจต่อเนื่อง
อ๋อ
เพื่อทำการเกษตรที่ยั่งยืนและที่สำคัญสุขภาพท่านก็ดีขึ้น คุณภาพในเงินต้นทุนของท่านก็ลดลงแต่ที่สำคัญครับวันนี้ เรามีทางออกสำหรับนักการเกษตรทุกคน ที่กำลังมีต้นไม้ของท่านที่เสื่อมโทรมแล้วไม่เห็นผลผลิตไม่เห็นอนาคต วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรพร้อมด้วยผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตอำลาท่านไปก่อนเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบอีกทีว่าหลังจากใช้มาเนี่ยหกเดือนถ้าเมื่อไหร่ผลผลิตออกเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้รับเงินแล้วมาตรวจสอบกันครับวันนี้เราทั้งสอง ขออนุญาตลาไปก่อนเพื่อจะไปดูแลพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นไปบอกท่านอื่นให้ทำอย่างนี้ต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวิร์
เวิร์เพน
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้